ดูไม่ได้
เซียนหยังดีล่ะ
เลย เอา E20 เต็มถังครับ เอา E20 เต็มถังครับ 420 บาท เติมน้ำมันเต็มถังจากกรุงเทพอะ ตอนเติมมา 400
แล้วเนี่ย อีก 420 เป็น 820
ทางไปป่าครับผม มันแคบเหรอ โอ้ ตาย ตาย เอ็กแม็ก สู้ชีวิตมาก แล้ววันนี้เราจะมาหาปลากันนะครับ สไตล์ไทบ้าน
อืม
ทางเหมือนรถกู ไปลงเด็กน้อย ไป
ไปไหน
หาปลาตัว ไป
บ่อนี้เหรอ
บ่อนี่แหละ
บ่อน้ำไม่เป็น
เอาผาดังเตะนี่มา
ใส่หมอง
เอาใส่มอง
มีหมองว่านแหบ่
มีแหมันบ่
มีอยู่
มันบ่อนบ่ละอด
ป่านนี้ไม่ว่าบ่อนดอก
ล่าสุดหนูเอา iPhone ทดลองแล้วนะ ลงน้ำจริงวันนั้นเอา iPhone ลงน้ำปั่นผ้าเลยอ่ะ แล้วหนูวิ่งไปรื้อฐานอ่ะ โอ้ยสุดยอด
ได้อยู่
เป็นแนวนั้น
เออ เอาใหม่
อันนี้ลองที่แรกเนาะ
จะแรกว่ะ
รอเที่ยวสองถ่ายใหม่
พญามาเห็นยังล่ะ
มันไม่มีตมเหรอข้างล่าง
มี
เดี๋ยวเราแห่มันลงกัน
มีหอยไหมตรงตมอ่ะ
แห่เขา
ดิโอ๊ยมีหอยบ่
มีหอยไหม ตรงตมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดูอ่ะ
โคตรหนาว
เจ็บไหม
ดูพ่อใหญ่มาศไป
ปลาที่เสีย
อันนี้เราจะมาหว่านแหหาปลานิลกันนะครับ ใส่มองด้วย หว่านแหด้วยเรามาดูว่าจะได้ ปลาไหมแค่นั้นแหละ ดูพ่อใหญ่มาศ หญ้านี้มันเตียงเกงนะเนี่ยหญ้าหิมอย หญ้าหลายบ่ล่ะเนี่ยมา โอ้โหหอยแตกเด้อ มึงลงไปน้ำให้อยากก่อนตัว รอกันบ่
รอแห่ตกมัน
ในพยามา
ผ้าไหม
บ้านบ่แตกสองเที่ยแหละ มีไหมบ่ ข้างล่างอ่ะ
บ่ มีแต่ใบไม้
แต่ได้ปะครับมือนี่ปลานะฮะ
ไม่
เซียนไม่สอ
ไม่ได้เลยเหรอ
ยัง
ฮะ
มันแดงขึ้นได้น่ะ
อย่างเอ้ยหมดแดงอ่ะนะหมดแดงหมดแดง
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวไพ่ก็ขึ้นแล้วตำรวจ
เป็นตาได้กินบ่นอกกูว่า
พี่มันแดงกัด
นะ เดี๋ยวดูน้ำแดงให้น้องหน่อยข้างหลัง
ไหน
เอา
ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัด
ถกเสื้อขึ้น
ตรงนี้
ไหนหันหลังหันหลังหันหลังให้พี่แม่ มีบ่
เออ เอ๊ะตัวเบลเลอร์เลย
ถอดเสื้อออก
ตายแล้วเนี่ย
งูก็จะตกน้ำ
ไม่ตกหรอ
ได้แต่หญ้ากูว่า ใบไม้หลายเท่าไหร่
สุดยอด
บ่ได้ว่านโดนแล้ว เอาให้แตกได้รอบนี่
บ้านแหขีดทรายครับ
แดดบ่ค่อยฮ้อนเนาะมื้อนี้ เป็นใจแฮงว่ะ
บ้านแหขีดทรายอ่ะ
ไปว่าหยัง
เอาคนนึงเขาว่าขีดขวา
เหรอ
<laughs> เขาต้องกูบ้านแหไม่ใช่เลยเขาถามกูมันคือบ้านขีดทราย
แล้วมึงเขียนหนังสือข้างไหน
ทางขวา พวกนี้เนาะเราก็ไล่ออก
เออเอาให้แตกก็พอ
โอ้ ของมือเนาะ
เศร้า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 ขึ้นเลย
เดี๋ยวมันอยู่ในมุมนี่
บ่คือดอก โอ้ย
ของมือเนาะ
งุ้มเบิ่งแหน่งุ้มเบิ่งต่อเบิ่งแหน่ได้บ่เนี่ยต่อเนี่ยเสียระบบหมด อ๋อเอามุมบ่ เอา บ่บอกกันบ่ตกใจเบิดนี่ก็บ้านเทิงโคก เหี้ยมีงูพร้อมบ่
นี่จะบ้าเหรอ
งูน้อย
ไหน
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วเต้งูอย่าง
จักว่างูน้อยๆ
เมียนแนวปะนะ
สีน้ำตาล
ไม่ใช่อ่ะ
ระวังเด้อ
ก็เถื่อนน้ำงูเด้
กูกัน
โอ้ยขึ้นก่อนเล็กน้อยดูบุหรี่ก่อน
เขาต้องรอผักบุ้งออกก่อนบ่อดผักบุ้งอ่ะ ถ้ากวาดผักบุ้งออกคืออยู่เด้
คุณเดืออันใช่ป่ะ
นั่นแล้ว เออบ้านไหมบ้านไหม
แต่ย่านพูด
ย่างทั่วสาแล้วมื้อนี้ สิได้ปะเนาะครับป่ามื้อนี้เนาะ อันนี้เป็นสวนมะม่วง เศรษฐกิจพอเพียงให้มีป่ากล้วยด้วย แต่บ้านผมก็จะสูบน้ำจากอย่างนี้นะฮะมาใช้ ภายในบ้าน งาใหม่คือหลายแต่ละอด
เอามุมนี้อ่ะ
นี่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 มึงนี่มึงนี่
มึงนี่เขากลางมอง
เอาเหรอ
มันอยู่ในมุมของกลางมอง
บักม่วงงามแต่ว่า เสียอ่อนบักม่วงวะ เหลืองคาต้น บ้านเป็นบ่
เราบนไงไหมเอาเปล่า เนี่ยมึงเนี่ย
เอาให้แตกได้รอบนี้
เบิ้งมองยี่หมัดก็จะมองกลางเขาให้มากลางให้แบบ รักไหนมาก อ้อมรักเนี่ยรักตั้งนี่นะ เอามุมนี้บ่ค่อยมีป่า ตั้งรักอย่างความผิดดีกว่า
ไปให้เรียกกินดีกว่า ม่วงหวานๆเดี๋ยวมะม่วง ให้กาดคำหนึ่ง
ถ้าคอยอวยพรวันเกิดพ่อแล้วโอนตังค์ให้พ่อ3,000โคตรหวานเลยอ่ะขอกินอีก <laughs> เอามาจากไหน
บนต้นไง กินได้ฝั่งเดียว เหยียบตีนเหยียบตีนโอปออังเปาเหยียบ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 ตีนแห เดี๋ยวเหยียบลงเหยียบลง อย่าให้ปลามันออก ปาดมาหาป่าได้เห็ดเสย มันยุ่งได้หรอเนี่ยมาด ดอกไงได้หรอ เดี๋ยวเดินหาดู เดี๋ยวดูหอมดูดิหอมไหม ดมดูหอมมากเลย ดมดู
โอ้ยนึกว่าเห็ดกลมๆ
หอมลองดมดูดิเห็ดเนี่ย
ทำป่นให้หนูกินหน่อย
<laughs> เดี๋ยวมาดู โอ้ย เดี๋ยวมาดู
คุณอ่ะ
เล็กด้วยเนี่ยเล็กด้วย
อันนี้ การแค่มาไปเก็บอีกแหละคนก็ตุ้งไว้
เบิ้งเบิ้ง มาหาป่าได้เห็ดเลย
มันออกทุกเทื่อเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วเด้อ
แม่นบ่
เออมันมาบอกต้นใบด้วยน่ะ
เนี่ย
เอามาเดียว
เกือบย่างเดียบวะ
เป็นบ่
นี่
เฮ็ดน่ะคิดเป็นไหม
เป็นเคยกินป่นแต่ไม่เคยเก็บ
เอา
ใช้เลยเหรอเนี่ย
นี่มันก็ออก
อะไรใส่อ่ะ
หาถุงใส่ดีๆ
เอาใส่ใต้เบาะ
ไม่มันจะแตกอะดิ
ถุงยาง
มาหนูถือนี่ถอดเสื้อ
เดี๋ยวใส่ไว้นั่นแหละเดี๋ยว ได้ล่ะ
ว่าหมูหาย
โอ้
อยากได้ตัวนี้
เอาได้เบิ่งแน่ของปลาเห็ดอะไรอ่ะ งามจังเลย
อยากเก็บบ้างอ่ะ
ในลูกมันน่ะหมดแล้ว
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ลูกมันปล่อยไว้ให้มันใหญ่
มุดได้เหรอ
มุดตามใบไม้แล้ว มาหาป่าได้หาเห็ดแทนครับพี่น้อง เดี๋ยวระวังนะ
มันเป็นยุ่มเลยแต่
พวกนี้ออกก็ได้2-3 ดอก ว้า งามแต่ว่าตาดีผมยากล้อมอ้อมสองรอบ
นี่หนู
ตามีแต่ตา ประตูหนึ่ง โอ้
น้ำเด็ดไหมเด็ดเด็ดไหมจะถ่ายให้พี่เขาวิทย์บอก
บ่มี
แก้วไข่เนาะ เอา นึกว่าว่ามา
เดี๋ยวผู้สาวแหม่นี่แหม่
ให้เขาเปียกมาเขาเล่นน้ำ
เดี๋ยวมาเล่นน้ำเดี๋ยวมาเล่นน้ำ
โอ้เด็
โอ้อยู่บ้าน
เดี๋ยวมันมาน้ำนะ
เออเดี๋ยวพามา ไปเล่นน้ำมันนะ
โอ้ยเห็นมันมารถ ไปไม่ได้ตอนเนี้ยรถไปสองหลังแล้วเนี่ย
ไปหาคุณตีก่อน
โอ้ยอยู่บ้านบ้านน้องขา บ้านน้องขา
เออเดี๋ยวมา